สวัสดีครับ ท่ามกลางยุคที่ข้อมูลมันไหลบ่าไม่หยุดเนี่ยนะครับ สิ่งที่ดูเหมือนจะขาดแคลน แล้วก็ มีค่าที่สุดกลับไม่ใช่ข้อมูล แต่เป็นความใส่ใจของเรา เอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดจากแหล่งข้อมูลที่สำรวจเรื่องยุคสมัยแห่งความใส่ใจนี่แหละครับ ว่ามันกลายเป็นทรัพยากรสำคัญทางเศรษฐกิจได้ยังไง และมันกระทบชีวิตเราแบบไหนบ้าง
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันคือความขัดแย้งกันชัดๆเลย คือข้อมูลมันมีเยอะมาก แทบไม่จำกัด แต่สมาธิของเราเวลาของเราเนี่ย มันจำกัดจริง ๆนะคะ จุดนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ความใส่ใจมันกลายเป็นของมีค่า ที่แบบใครๆก็อยากได้ไป
พอพูดถึงการต้านทานสิ่งดึงดูดใจเนี่ย ผมนึกถึงเรื่องคลาสสิกเลย โอดิเซียสกับเสียงเพลงไซเรน ที่เขาต้องมัดตัวเองกับเสากระโดงเรือไว้เลยนะ เพื่อไม่ให้หลงไปตามเสียงเพลงนะครับ แต่การเปรียบเทียบนี้มันดูสุดโต่งไปไหมครับสำหรับยุคปัจจุบันที่เราแค่ไถหน้าจอมือถือไม่ได้เจออันตรายแบบนั้น
ใจที่อยู่ในกระเป๋าเรานี้แหละค่ะ สมาร์ทโฟนเนี่ยมันดึงความสนใจเราได้สำเร็จตลอดเลยคำถามคือเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่คะ
นั่นสิครับ ไม่ใช่เราแน่ ๆ แต่ว่า ไอ้ความกลัวเทคโนโลยีใหม่ ๆ เนี่ย มันก็มีมานานแล้วใช่ไหมครับ อย่างโซเครติสก็เคยกังวลว่าการเขียนจะทำให้คนขี้ลืม หรือที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ moral panic ความตื่นตระหนกทางศีลธรรมที่แบบสังคมกลัวสิ่งใหม่ๆ กลัวมันจะมาทำลายค่านิยมเดิมๆ มันก็เกิดซ้ำๆทุกทีเวลามีอะไรใหม่เข้ามา
จริงค่ะ รูปแบบความกังวลมันอาจจะคล้ายเดิมนะคะ แต่ผู้เขียนแหล่งข้อมูลนี้เขาก็ชี้ให้เห็นนะว่า สิ่งที่ต่างออกไปในยุคนี้คือขนาดแล้วก็ความลึกของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้วเราก็ปรับตัวกันไป แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจ สังคมเลย ที่พลิกให้ความใส่ใจเนี่ยกลายเป็นสินค้าแบบเต็มตัว คล้ายๆ กับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยค่ะ ที่แรงงานถูกทำให้เป็นสินค้าที่ซื้อขายได้
อ๋อครับ พอพูดถึงการเปลี่ยนความใส่ใจเป็นสินค้าแบบนี้ ก็นึกถึงพวกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เลยนะครับ Apple Google Meta อะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ ลองคิดดูบริษัทอย่าง Google หรือ Meta เนี่ย เรามักจะคิดว่าเราใช้บริการเขาฟรีใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเราไม่ใช่ลูกค้านะคะ แต่เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกขายให้กับผู้ลงโฆษณาต่างหาก สกุลเงินที่ใช้ซื้อขายกันก็คือเวลาแล้วก็ความใส่ใจของเรานี่แหละ ซึ่งมันมีจำกัดแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลในเศรษฐกิจแบบนี้
โห ฟังดูน่าตกใจนักเนี้ยนะครับ แล้วผลกระทบกับตัวเราล่ะครับ ที่บางทีรู้สึกเหมือนต้องหยิบมือถือตลอดเวลา มันคล้ายๆกับความรู้สึกที่กอลลัมมีต่อแหวนใน Lord of the Rings ไหมครับ หรืออย่างที่วิลเลียมเจมส์เคยบอกไว้ว่า ความเป็นจริงคือสิ่งที่ฉันยอมใส่ใจ มันทำให้สงสัยว่าแบบว่า ตกลงเรายังเป็นคนควบคุมสมาธิของตัวเองอยู่หรือเปล่า หรืออำนาจนั้นมันถูกพรากไปแล้ว
ประเด็นเรื่องการควบคุมนี่สำคัญมากค่ะ ความรู้สึกที่แบบอยากเช็คมือถือตลอดเวลา หรือการที่เราตอบสนองต่อสิ่งเร้าแทบจะทันทีเนี่ย มันก็ตั้งคำถามถึงอำนาจในการเลือกของเราจริง ๆ นะคะ ว่าเรากำลังเลือกที่จะใส่ใจสิ่งต่างๆ หรือเราแค่ตอบสนองไปตามสิ่งที่มันถูกป้อนเข้ามาหาเรา ผู้เขียนเขาก็ย้ำนะคะว่าการโทษแค่โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยมันง่ายไป ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้น โทรศัพท์มันเป็นทั้งอาการ แล้วก็เป็นทั้งตัวเร่งปฏิกิริยาของการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยค่ะ
ครับ สรุปแล้ววันนี้เราได้มุมมองที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การเปรียบเทียบกับตำนานโบราณนู่นเลย การมองความใส่ใจเป็นทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่ถูกแย่งชิงกัน ไปจนถึงผลกระทบต่อสมาธิ แล้วก็การรับรู้ความเป็นจริงของเราเอง
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ว่าในเมื่อสมาธิของเรา มันกลายเป็นเหมือนสมรภูมิแบบนี้ไปแล้ว เราจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อจะกลับมาเป็นผู้เลือกที่จะใส่ใจสิ่งต่างๆ อย่างมีความหมายจริง ๆ แทนที่จะเป็นแค่ผู้ตอบสนองที่ถูกดึงความสนใจไปมาตลอดเวลา
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อนะครับ ลองเปลี่ยนวิธีการอ่านดูนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ใช่แค่รับข้อมูลอย่างเดียว แต่ลองอ่านไปสังเกตตัวเองไปด้วย สังเกตว่าสมาธิเราอยู่กับเนื้อหาได้นานแค่ไหน หรืออาจจะลอง ปิดแจ้งเตือนต่างๆ ในโทรศัพท์ระหว่างอ่านดูสักพัก แล้วดูว่าประสบการณ์หรือความรู้สึกในการจดจ่อของเรามันเปลี่ยนไปไหม อาจจะค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะครับ